จากจังหวัดปราจีนบุรีนะคะดีที่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อค่ะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีข่าวดีนะคะ เพราะว่าทางเจ้าของสวนอินทผลัมที่นี่ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมชิมช็อปอินทผลัมมาถ่ายรูปมาซื้อกันได้ในราคาถูก นอกจากนี้ก็ยังเอาใจคนที่ชื่นชอบรับประทานของแบบแซ่บๆนะ เพราะมีเมนูเด็ดด้วยค่ะ ก็คือส้มตำอินทผลัมรสเด็ดนั่นเองค่ะ มาแล้วค่ะ พามาเที่ยวสวนอินทผลัมค่ะ ที่บ้านสวนชิดตะวันนะคะตำบลสลกบาตรอำเภอ ขานุวรลักษบุรีนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมชิมช็อปแล้วก็มาแชะภาพกับอินทผลัมพวงสวยๆแบบนี้สีเหลืองทองอร่ามแบบนี้ ที่กำลังออกผลผลิตเต็มทั้งสวนเลยละค่ะ โดยทางสวนนะคะ ก็เปิดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยจะเอามุมไหนจัดไปเลย พร้อมยังตามใจสุดๆนะคะว่าถ้าถูกใจอินทผลัมทลายไหนแจ้งเจ้าของสวนได้ทันที เขาก็จะตัดขายให้ในราคากิโลกรัมละ 250-300 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางสวนนะคะยังเอาใจสายแซ่บด้วย เปิดเมนูชูโรงที่นี่นั่นก็คือส้มตำอินทผลัมแซ่บนัวจริงๆค่ะ ที่ได้นำเอาผลอินทผลัมมาใช้เป็นส่วนผสมแทนมะละกอตำใส่เครื่องส้มตำทั้งตำไทยตำปูปลาร้าตำผสมลงในครกให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน อยากได้รสชาติไหนสั่งได้ตามใจชอบ เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเหนียวไก่ทอดร้อนๆ ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แถมตบท้ายด้วยน้ำอินทผลัมปั่นผสมน้ำผึ้งโอ้โห คลายร้อนชื่นใจจริงๆนะคะแล้วก็ยังมีนี้ด้วยค่ะ ไอศครีมอินทผลัมสูตรลับเฉพาะของทางร้าน เห็นแบบนี้แล้วแจกพิกัดกันเลยดีกว่านะคะใครสนใจไปก็ได้ที่บ้านสวนชิดตะวันค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม หรือติดตามได้ทางเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าบ้านสวนชิดตะวันพิมพ์เป็นภาษาไทยนั่นเองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วหิวกันเลยทีเดียวนะคะเอา